โน้ตเชิญยิ้ม เปิดใจสุดห่วงลูกสาว น้องแตงกวา หลังตัดสินใจไปเรียนต่อเมืองนอก โน้ตเชิญยิ้มตำนานวงการตลกกับดราม่านามสกุลเชิญยิ้มโดนแซะตายยกรังพร้อมควงลูกและหลานเคลียร์ขึ้นแท่นคุณปู่สายสปอยผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวันสามสิบเอ็ดที่มีธัญญาธัญเรศและสินแสเป็นหนึ่งเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ประเด็นดราม่ารู้สึกยังไง โน้ต ปัจจุบันผมอายุเจ็ดสิบแล้ว ผมใช้กับชีวิตผมไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ ผมจะไม่เซคนซ้ำคนที่เขาเซเราจะไม่ไปซ้ำเขา มันก็ไม่มีประโยชน์ทุกอย่างกรรมคือการกระทำคุณทำกรรมใดก็ต้องรับกรรมนั้นทั้งหลายทั้งปวงสังคมตัดสินอยู่แล้วเหมือนเคยบอกลูกหลานว่าถ้าเราเห็นต้นไม้ล้มเราข้ามได้ ถ้าเห็นคนล้มอย่าข้าม ทางที่ดีไปนอนข้างๆเขาเลยกระซิบบอกเขาก็ได้ว่าไหวไหมสู้ไหวไหมสู้ต่อไหมหรือจะนอนตรงนี้เราล้มได้ต้องลุกให้เป็นผมว่าความจริงก็คือความจริงถ้าคุณทำคุณรับผิดชอบกับการกระทำของคุณ คุณปรับตัวก็ไม่สายแน่นอนเราควรให้อภัยและให้โอกาสเหมือนเราเห็นคนหนึ่งที่ยืนอยู่ปากเวเขาเดินต่อไปก็ตกแน่เราจะถีบเขาหรือจะจับเขาให้ถอยมาสองสามเก้าการถอยไม่ใช่แพ้นะถอยเพื่อตั้งสติ ชาวเน็ตแซวว่าเชิญยิ้มจะตายยกรัง โน้ตคนไม่ใช่ปลวกหัวเราะสังคมเขาฉลาดพอจะแยกแยะขาวเป็นขาวดำเป็นดำใครกระทำก็รับกรรมไปจะตายยกรังเป็นไปไม่ได้แต่ก็ดีจะดูสิถ้าตายยกรังโลกนี้จะมีเสียงหัวเราะไม่ให้เขามีโอกาสแก้ตัวดีกว่า มากับน้องสมายแปดขวบกับน้องแตงกวาตอนนี้ยี่สิบแปดปีเป็นคุณครูสอนภาษา แตงกวาสอนภาษาอังกฤษให้กับหลานสาวค่ะวันเสาร์อาทิตย์ สมายเรียนกับคุณอาสนุกมากอากว่าใจดีมากแตงกวาเหลืออีกหนึ่งเลเวลจะสูงสุดแล้วค่ะจะไปเมืองนอก แตงกวาใช่ค่ะโน้ตจริงๆไม่อยากให้เขาไปไหนลูกสาวคนเดียวแต่ถ้าชะตาพาไปยังไงก็ต้องไป เราไปต่อยังไง แตงกวาอยากหางานทำที่ต่างประเทศชอบเรียนภาษามาตั้งแต่เด็กๆคิดว่าถ้าไปต่างประเทศจะต่อยอดไปได้ไกล การมีคุณพ่อเป็นคนมีชื่อเสียงแตงกวาเด็กๆเคยโดนล้อเพื่อนที่โรงเรียนมาดึงปากใส่เป็นการบูลลี่เล็กๆน้อยๆเราปล่อยผ่านมาได้แต่ภูมิใจในตัวคุณพ่อเสมอดีใจที่ได้เป็นลูกพ่อเราในฐานะลูกกดดันไหม แตงกวาบางทีกดดันเรื่องสังคมมากกว่าสังคมจะชอบมองว่าเราทำไปใช้เส้นพ่อหรือเปล่าเราเข้าหาใครสักคนเพราะพ่อเป็นคนดังหรือเปล่าบางทีก็อยากให้มองว่าหนูเป็นหนูไม่ได้อยากให้มองว่าเราเอาพ่อเรามาหาโอกาสทำโน่นทำนี่ค่ะ ถ้ามีบางกรณีที่คนเขารู้ว่าเราเป็นลูกพ่อตอนแรกจะไม่ได้แนะนำตัวว่าเราเป็นลูกโน้ตเชิญยิ้มนะส่วนใหญ่เขามารู้ทีหลัง โน้ตส่วนใหญ่ลูกตลกโดนทุกคนแต่ก็ดีเขาจะได้รู้ว่ามีพ่อเป็นตลกสมายอย่างในห้องพอเขารู้ว่าหนูเป็นหลานปู่โน้ตเขาก็จะไปบอกคุณครูว่าในห้องเรามีคนดังด้วยนะแล้วเรียกหนูว่าหลานคนดังค่ะหนูก็ชอบค่ะโน้ตมีอยู่วันหนึ่งผมไปรับที่โรงเรียนก่อนขึ้นรถเขาตะโกนบอกว่าอย่าลืมดูรายการปู่ฉันนะจ๊ะครูก็เป็นแฟนคลับปู่สมายเขาบอกว่าคุณครูอยากเจอปู่หนูมากเลยครูเป็น เอฟ ซี ตั้งนานแล้ว ลูกหลานมีโอกาสตำหนิอาโนตได้เหมือนกันเพราะเปิดกว้าง โน้ต ผมโดนประจำถ้าเราพูดอะไรไปแล้วเราคิดว่าเราถูกอย่างจูเนียร์เขาจะยกสองกรณีเลยจะคุยแบบพ่อลูกเสร็จแล้วก็จะคุยแบบงานเราก็เออเว้ยป๋าลืมคิดเรื่องนี้ผมขอโทษลูกทีมากบางอย่างเราคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราอาจสอนลูกแต่บางสิ่งลูกก็สอนเรานะแม้แต่สมายยังสอนปู่หรือแตงกวาจูเนียร์น้องแบงค์ลูกคนกลางบางสิ่งเราก็ไม่รู้เท่าเขาความรู้และความสุขอยู่ในครอบครัวอยู่ที่เราจะหามันเจอหรือเปล่า จัดการกับความเห็นที่ไม่ตรงกันยังไง แตงกวาส่วนใหญ่เปิดใจคุยกันค่ะคุณพ่อใจเย็นรับฟังอยู่แล้วถ้าเป็นเรื่องไหนที่ป๋าผิดเขาก็จะบอกว่าเขาผิดเองแต่ถ้าหนูผิดหนูก็บอกว่าหนูผิดเองจะคุยกันด้วยความเข้าใจ โน้ตผมสอนให้ลูกรู้จักขอโทษใครขอโทษก่อนเท่ก่อนอยู่ในสังคมต้องฉลาดที่จะโง่อยู่ให้เป็น วิธีคิดแบบนี้เป็นมานานแล้วหรือเพิ่งเป็นหลังจากมีประสบการณ์มาครึ่งชีวิตถึงเปลี่ยน โน้ตจากการโดนกระทำในชีวิตผมไม่ได้มาจากดินนะผมมาจากเหวต่ำจากพื้นดินกว่าจะตะเกียกตะกายมาปากเหวกว่าจะมายืนอยู่ได้ก็โดนกระทำมามากมาย เมื่อก่อนโกรธมากหนักๆเขาค่อยๆปลงปลดปล่อยปล่อยวางผมเป็นคนชอบอ่านชอบดูชอบฟังผมจะถามจำจดปฏิบัติและนำมาใช้กับชีวิตผมอายุเจ็ดสิบผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากถ้าไม่แข็งแกร่งจริงๆผมคงอยู่ในสังคมนี้ยากเพราะเรารู้จักปลงไม่ใช่เป็นคนดีนะโลภโกรธหลงก็ยังมีแต่บางอย่างเราละอายต่อบาปเปลูกสาวเปหลานเต็มที่โน้ตไม่ถึงกับเปก่อนเปต้องถามเมียก่อนเพราะคลังอยู่ที่เมียหัวเราะมีล่าสุดที่แม่ลูกจูงมือมาปรึกษากันว่าอยากได้นี่ผมก็บอกว่าเอาเลยพูดไม่ทันจบผมก็ให้เลยเขาต้องการได้คอมพิวเตอร์แตงกวาเอามาใช้ทำงานตอนนั้นเข้าทางแม่ก่อนบอกว่าหนูต้องการคอมพิวเตอร์ทำงาน work ไหมถ้าให้ป๋าช่วยหน่อยแม่ก็บอกให้ไปพูดกับป๋าหนูก็ต้องไปอ้อนนิดนึงก็เยอะหัวเราะตัวเลขไม่บอกดีกว่าเป็นแสนไหม โน้ตเกือบไปหัวเราะส่วนหลานสาวเวลาอ้อนก็ละลายมีอยู่คนเดียวเรื่องพินัยกรรมมันยังไง โน้ต ผมว่าผมเซ็นให้เมียไปหมดแล้วอยู่ที่เขาจะเซ็นต่อหรือเปล่าชีวิตผมยังไม่รู้ว่ามีเงินหรือเปล่าเซฟผมยังไม่รู้รหัสเลยถ้าเมียตายสงสัยผมต้องระเบิดเซฟอันนี้หยอกหยอกพูดเล่นก็มีเตรียมได้คุยกับแม่เขากับหลานว่าสิ่งที่ปู่เหนื่อยสิ่งที่ป๋าทำทุกอย่างทำเพื่อหนูคุยกับลูกสะใภ้ก็บอกว่าต่อไปครอบครัวเราสบายแล้วนะรักกันนะเราก็รักกันเหมือนผมพูดกับลูกสะใภ้ก็บอกว่าไม่เคยคิดว่าเขาเป็นลูกสะใภ้นะเป็นลูกสาวคนหนึ่งจริงๆมันก็ไม่ไปไหนหรอก สมายรักนะคะคุณปู่สุดหล่อโน้ตที่ทำทั้งหมดก็เพื่อพวกเขาบางครั้งก็ยอมเจ็บปวดในบางอย่างที่เจอมาไม่เล่าให้เขาฟังบางครั้งก็คิดว่าเป็นคนเก็บกดเลยลูกเมียบางทีก็ไม่เข้าใจว่าเราเป็นอะไรเราก็สู้ไม่บอกดีกว่าหนักๆก็ค่อยๆเลือนหายไปในความรู้สึก